หัวกระสุนครับผม กราบสวัสดีครับผมเจอกับผมกับเอซ่าชอนแดกมาแล้วครับผมมาในซิวท่านวันนี้ผมมาแล้วผมตามกระแสครับผมช่วงนี้กำลังโด่งดังครับผมก็คือ แมงกะพรุนหัวกระสุนครับผมวันนี้ผมมาเหลาหรือว่าตำน้ำปลาร้าเนาะ ยำกับนี่ครับผมผักบุ้งลวกเนาะแล้วก็ แมงกะพรุนครับผมเราได้เสียเวลามา เอามาจัดกันเลยครับผม ดูครับน้ำปลาร้าครับผม มาแล้วครับผมหัวกระสุนมาแล้ว แพงมากๆครับซีทุกท่านโอ้โหดู สุดยอด เอฟ ซี ทุกท่าน กินกับมาม่ารสเผ็ดนะครับผม แบบนัวๆแซ่บๆนะครับผม ยอดยอดนะครับ หัวกระสุนครับผม ยอดฮิตยอดฮิตครับผม ประมาณห้าตัวนะครับผมโอ้แพงมากๆนะครับพี่ทุกท่าน โหดเลยที่ยครับผมเพราะว่าเอาไปลวกเนาะมันต้องฮือเนี่ยต้องฮือสุกนะครับผม นี่นะครับ ต้องเนี่ยฮือสุกนะครับผม อืมแล้วก็หมกต้องจิ้มน้ำนะครับผม อืมแบบนัวๆแล้วครับพี่ท่าน โอ้โห สะใจสะใจมาวันนี้ผมขอบคุณนะครับผม เอฟ ซีทุกท่านที่กดติดตามนะครับผมไม่ว่าตามให้ดีย่างเช่นดีหรือแพ้ทางดีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของขอครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มาครับซีทุกท่าน มีนะครับผมพอกับมีพอบุ้งกับ ตกแต่งญี่ปุ่นครับผม เฮ้ยแหน่ นี่ก็ตกแต่งหน่อยๆมา เอามาลองนี่ครับผมหัวกระสุนครับผม ผ่านในโซเชียลครับผม อืม อืม กรอบมากๆก็ถือว่า อืม สุดยอด ครับแบบตัวจัดงานครับผม นอบักเก็บมะนาวครับผมจะมา เนื้อตำนะครับผมน้ำปลาร้าโฮตเรียครับผม อืม ขอบคุณมากครับพี่ครับ อืม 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 มาม่ารสเผ็ดเกาหลีครับผม คูณสามครับ อืม โอ้ เหมาะจะ อืม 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 หัวกระสุนครับผม อืม น้ำปลาร้าเนาะ ที่เขาตำครับผมเขานำกับแมงกะพรุน น้ำที่เขานำเข้าไปครับผมอืม โคตรอร่อย เหมาะลำ อืม ได้มันแปลงครับผม <laughs> ตัวละร้อยครับผม ได้มาห้าตัวนะครับผมห้าร้อยบาท อืม อืม เน้นๆ อืม อืม โคตรฟินครับ อืม อยู่ได้ครับผม มีหนวดเดียวครับ มันแพงครับผมหมูกระสุนเนาะ อืม อืม ได้ครับผม <coughs> ก็ลำ หมดไปแล้วครับผม หัวกระสุน อืม อืม ครับผมลงมาแล้วครับผม ตามเราหัวกระสุนครับผมใส่ผักบุ้งลวกกันหน่อยนะวะเหมาะแต่เราใส่ได้เนาะหัวกระสุนมัน มันมีห้าตัวเนาะมันมันราคามัน แพงนะครับเนาะ สุดยอดมากๆครับผม คลิปหน้านะครับผม ถ้ามีต้นทุนเยอะเดี๋ยวผมจะมาทำรอบนึงนะครับผมอร่อยครับเมนูนี้เสียดายมัน มีห้าตัวเนาะผมเอาแรกตัวเจ็ดง่ายครับผมฝ่ามือเนาะเอาไปลวกครับผม <laughs> ลืมไปครับผมลวกเมินมาหน่อย แล้วก็ลืมเอาไปแช่น้ำเย็นเนาะมันโหดเนาะเหลือตัวน้อยเดียวนะครับผมขอกลับสมาอภัยด้วยนะครับผม ครับผม เมนูหัวกระสุน แมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับผม ตามในโซเชียลกำลังโด่งดังนะครับผมถ้าใครมีชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป เพื่อจะได้มีต้นทุนในการทำงานนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้กำลัง ตามหาหลักกิโลครับผม เดี๋ยวประมาณพันกว่าครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผมคลิปนี้ขอลาจบไปก่อนนะครับผมขอคำว่าสวัสดีครับ สุดยอดเอาสักหน่อยครับผม โอ้สุดยอดโคตรนัว